เลยทิ้งมาอีกคนเดียวรู้ไหมมะเขาบอกไม่มาอยู่ๆเขาเปลี่ยนใจ รถรถตีตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่รู้ป่ะหกพันแปด อันนี้มาถ่ายรูปรวมนะคะ
มาส่งแล้วนะคะ
อ่า มาถึงแล้วค่ะ แม่แม่มาต้อนรับอบอุ่นเลยค่ะ
หนูเข้าไปดีมาเดี๋ยวถ่ายให้หนูเข้าไปเร็ว
เรายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
อ่า หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าผอภูเก็ต
อ่าค่ะ
เดียวเลยสงสารมากจังเลย มวยตรง แม่อรนา แม่ตัวแทนประธานประธาน ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้แม่แม่อุดรนะคะมารับลูกชาย
แม่อุดรน้อยใจไม่ต้องไปเลย
เอาแม่เลยค่ะ
ตอนไปนั่นนางก็ไม่กล้าตอนไป
นะคะ
เมืองนนท์ที่สุสานนางก็ไม่เป็นไรคนเยอะ
อ๋อคนเยอะเนาะนางเกรงใจ อ้าว นี่ช่อดอกไม้ค่ะ
ถ้าตามตามเครื่องบินลงสิบเอ็ดห้าห้าศูนย์ มีแบงค์ปีก
เอาปีกไปไหนอ่ะ ปีกไปไหนแบงค์ใหญ่อะให้ไปเลย
เอาเดี๋ยวลงหิ้วของ ส่งลูกชายกันค่ะ เดี๋ยวภูเก็ต <laughs> ไลไลอันเจอไลอันบอก นี่ภูเก็ตนี้มาก่อนทิ้งมาคนเดียวเลย
คุณแม่ขา คุณแม่ขามีอะไรนะคะ
ตู้แล้วค่ะ คุณคุณแม่อังไปกับลูกชายเปล่า ฮะแม่อังไปกับลูกชายไหม
เราไปด้วยกัน
แกเราไปกับแมวใช่ไหม
อ้าว ค่ะ เอาลูกชายไปแล้วค่ะ ลูกชาย ลูกชายไปก่อนถึงก่อนค่ะ แอบถ่ายลูกชายหน่อย เอานั่งสองคนเองเหรอ ไปด้วย ไปแล้วค่ะ อ๋อให้เราไปคันไหน ให้ให้ให้ไปคันไหนแม่แอ๋วบอกอะ
ทางนู้นก็ไปได้
ให้ไปคันแม่แอ๋วอะเมื่อกี้
ต้นไปรถคันไหน
ไม่แล้วแม่แอ๋วอยู่คันไหน เอาไปไปพอ พอไปพอมาคันอังคณาเนี่ย เขามาสามคันนะรถพอ พอพอ โอ้